ทุกคนรู้กันไหมครับว่าความเสียหายที่เกิดจากลมฝนพายุอย่างน้ำรั่วหลังคาแบบนี้ ก็สามารถเคลมประกันได้ แต่โชคดีที่มีประกันภัย Happy Home ของธนชาตประกันภัย โดยขั้นตอนการเคลมเนี่ยก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่โทรไปหา call center ที่เบอร์ หนึ่งห้าหนึ่งเก้า แจ้งรายละเอียดทั้งหมดที่เกิดขึ้นตั้งแต่จุดเกิดเหตุไปจนถึงความเสียหายที่ได้รับ จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็จะส่งทีมงานเข้ามายังจุดเกิดเหตุ เพื่อประเมินราคาชดเชยค่าเสียหายให้ในทันที แค่นี้ก็หมดห่วงเรื่องภัยจากน้ำ เพราะเขาครอบคลุมครบจบทั้งน้ำรั่ว น้ำซึม และน้ำท่วม เรียกได้ว่าแพ็คเดียว เอาอยู่ หากสนใจซื้อประกันภัยบ้านธนชาต Happy Home พร้อมรับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่กรอกโค้ด ที หนึ่งศูนย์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  ที่ลิงก์ฟอร์มความสนใจผลิตภัณฑ์ประกันภัยธนชาต อย่าลืมนะครับ ทำประกันไว้อย่าลืมเคลมกันด้วย เพราะความเสียหายต่างๆ คุณไม่จำเป็นต้องซ่อมเอง คุณไม่จำเป็นต้องออกเอง เพราะว่าคุณสามารถเคลมประกันได้ครับ